ถึงฉันไหมเวลาที่เธอโอเค อันนี้ร้องได้ <coughs> น่ารักมากไอ้นิน ขอเพลงเงา วงกางเกงเหรอครับ คิดถึง ขอเพลง อ้ายมาส่งทางอะไรนะ กระทันหันมีแต่อยู่ รักคนผิดจนนิรันดร์กระตากระเติงทะเลสีดำ บักนินผู้ใหญ่นาคลูกรอบทำร้าย เพลงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอสามชา ขอเพลงยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไปหมดแล้วอ่ะ อืม รักคนผิด แต่ตอนนี้เรามาร้องเพลงนี้กันดีกว่านะครับ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่ได้เจอกับฉัน เพลงฮัก กะใจมันฮะกะใจมันหลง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  จากนี้จนนิรันดร์ร้องไห้ทุกคืนเงือกทอง